สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานนะครับ ตกเกือบเบิดมื้อเลยนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าสิมาใส่ปุ๋ยยางน้อยนะครับ ยางพันธุ์ 251 ปลูกได้ 2 ปีแล้วนะครับ ปีนี้สิเข้าปีที่ 3 นะครับ ก็ยังมีต้นน้อยต้นใหญ่อยู่เนาะ ก็เลยอยากมาเร่งต้นน้อยให้มันทันต้นใหญ่แหน่นะครับ คือต้นนี้เนี่ยก็ยังน้อยๆ อยู่ ต้นนี้ก็มันบัดสิใหญ่เติบแล้วนะครับ ปีแรกผมใส่ยูเรียนะครับ ใส่ยูเรียกับ 1688 ก็ยังบ่ ใบกับลำต้นยังขึ้นบ่หลายปานใดนะครับ ผมก็เลยปีที่แล้วก็เลยเอายาลามานะครับ กัดแข้วใส่เอา ใส่ยาลาสูตร 15-15 นะครับ เห็นทางเจ้าของสวนที่เพิ่นเพาะพันธุ์ยาง เพิ่นแนะนำมาว่ายางน้อย คันอยากให้มันมีรากเดินเร็วนะครับ มีรากเร็ว หรือว่ามีลำต้นนะครับ เพิ่นว่าแนะนำให้ใส่ยาลาสูตร 15-15 นะครับ ผมก็เลยปีที่แล้วก็เลยเอามาใส่ปีแรก อันนี้เข้าปีที่ 2 นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็สร้างลำต้นนะครับ สร้างลำต้นดีกว่าเฮาใส่ 1688 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คันไผอยากลองเฮ็ดนำก็ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็แนะนำมา ผมก็เลยลองเอามาเฮ็ด ก็รู้สึกว่าลำต้นหรือว่าใบนี่ก็เริ่มสีขึ้นๆ แหน่นะครับ แต่ว่าสวนผมนี่นะครับ อันหนึ่งที่อยากแนะนำอีกนะครับ สำหรับคนที่ปลูกยางใหม่เนาะ อันนี้ก็เป็นบทเรียนของผม รู้สึกว่าใบมันสิบ่ค่อยแตกผายปานใดนะครับ เนื่องจากรู้สึกว่ารากมันน่ะเดินช้านะครับ ก็ย้อนว่าน่าสิเป็นเพราะว่าผมใช้เสียมขุดปลูกนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือว่านะครับ ก่อนปลูกนะผมบ่ได้ไถผานสามนะครับ ก็คือว่าอยากปลูกก็เอาเสียมมาขุดปลูกเลย บ่ได้ใช้หมากจกนะครับ มันก็รู้สึกว่าเฮ็ดให้รากมันนี่เดินช้า เพราะว่าคล้ายๆ ดินมันแน่นประมาณนี้นะครับ ก็อยากแนะนำคนสำหรับคนที่สิปลูกยางใหม่นะครับ แนะนำว่าควรเอารถไถ ไถใหญ่นะครับ ใส่ผานสามไปเลยนะครับ ใส่ผานสาม หรือว่ารถแฮงๆ รถไถใหญ่ 90 หรือว่า 50 จั่งซี้ ใส่ผานสาม ให้มัน ตัดนะครับ ให้มันเลิกๆ ว่าง่ายก็ได้ ใส่ผานสามนี่ ไถให้เบิดเลยนะครับ ก่อนปลูกนี่เบิดสวนเลยนะครับ คันเฮาสิเอาเสียมมาขุดมาปลูกจั่งซี้ ดินมันก็ร่วนซุยอยู่ เพราะว่ามันได้พรวนดินแล้ว แต่ว่าคันเฮาบ่ได้ไถผานสาม และเฮาเอาเสียมมาขุดปลูกนะครับ รู้สึกว่าดินมันสิแน่น รากของต้นยางรู้สึกว่ามันสิเดินช้า ก็คืออย่างที่เห็นนะครับ รู้สึกว่าใบมันสิบ่ค่อยผาย บ่ค่อยใหญ่ปานใดจั่งซี้ ประมาณนี้นะครับ คันเปรียบเทียบกับหลายๆ สวนของคนอื่นที่อายุพอๆ กันนี่ เพราะว่าปุ๋ยผมก็รู้สึกว่าให้ตลอดอยู่นั่นนะ แต่กับอีกส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยผมนี่ก็ใส่แต่ยูเรียนะครับ แล้วก็ 16-88 ผมก็เลยลองเอามาใส่ 15-15 เบิ่งเนาะ ก็รู้สึกว่ามันก็ลำต้นนี่มันก็สิใหญ่กว่ายูเรียอย่างเดียว หรือว่า 16-88 อยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าดินมันสิถืกกับสวนไผ แต่ว่ารู้สึกว่าสวนผมนี่ลองเอามาเบิ่งแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า 15-15 ยารานี่ก็รู้สึกว่าได้การอยู่นะครับ แต่เสียแต่ว่าราคามันสิแพงแหน่ เพราะว่ากระสอบมันละประมาณ ตอนนี้นะครับ ปี 68 นี่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับ ผมก็กัดแข้วใส่เอาเนาะ เพราะว่าก็อยากให้ยางเฮามันใหญ่เร็วนะครับ ไหนๆ เฮาก็ลงทุนกับสวนยางแล้ว เฮาก็ดูแลให้มันเต็มที่ไปเลยเนาะ สวนนี้ของผมก็ประมาณ อันนี้ประมาณ 6 ไร่นะครับ 6 ไร่ ผมปลูกระยะ 7 คูณ 3 นะครับ 7 คูณ 3 ก็ไร่ละประมาณ 75 ต้นนะครับ 75 ต้น อันนี้ก็เข้าปีที่ 3 แล้วนะครับ ปีนี้เนาะ ก็พยายามดูแลนะครับ พยายามดูแลให้ต้นมันสม่ำเสมอกัน ก็มีบางต้นที่มันแบบว่ายังน้อยแหน่ ผมก็พยายามมาเร่งใส่ปุ๋ยนะครับ อันใดที่มันต้นใหญ่ๆ แล้ว ผมก็ให้ปุ๋ยมันน้อยลงจักหน่อยเนาะ เพราะว่าคันประมาณปีที่ 4 ปีที่ 5 แล้ว จากที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ คันเฮาไปเร่งช่วงนั้นน่ะ จั่งใดมันก็เร่งบ่ขึ้นครับ ใส่ปุ๋ยดูแลส่ำใด เวลาคันต้นยางนี่ คันมันกลืนต้นน้อยแล้ว คือต้นนั้นนะครับ คันมันใหญ่อายุประมาณ 5 ปี 4 ปี 5 ปีนี่ เร่งก็บ่ขึ้น มันสิถูกกลืนไปเลย กลายเป็นแบบว่าใหญ่บ่ทันหมู่นะครับ คันเฮาสิเร่ง คันเฮาสิดูแลใส่ปุ๋ยก็ต้องมาเร่งตั้งแต่เริ่มแรกนี่ครับ ปีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นี่ บัดปีที่ 4 ก็เริ่มให้ปุ๋ยก็บ่ค่อยทันกันแล้วเนาะ อันนี้ก็อยากแนะนำสำหรับคนที่ ปลูกยางใหม่นะครับ ว่าคันเฮาสิเร่งใส่ปุ๋ยหรือว่าเบิ่งสวนยางให้มันใหญ่เสมอ ก็คือควรดูแลแต่อายุมันบ่ให้เกินประมาณ อย่าให้เกิน 4 ปี 5 ปีเนี่ยครับ 1 ถึง 3 ปีนี่ เฮาพยายามเร่งให้มันสม่ำเสมอกันเนาะ เพราะว่าเหตุผลที่ว่าให้มันสม่ำเสมอกันก็คือว่า เวลาคันต้นยางมันมีต้นใดต้นหนึ่งน้อยนะครับ และเวลาเฮาไปกรีดแล้ว ส่วนมากต้นน้อยน่ะ ยางมันบ่ค่อยออกปานใดนะครับ มันสิถืกต้นใหญ่กลืนไปนะครับ คันเฮาสินับต้นให้มันกันได้แต่ต้น แต่ว่าปริมาณน้ำยางน่ะ มันสิบ่ค่อยหลายคือต้นใหญ่นะครับ ฉะนั้นเวลาเฮาปลูกยางแล้ว เฮาก็ควรดูแลให้ต้นยางเฮาน่ะมีความสม่ำเสมอกันนะครับ อย่าให้มันใหญ่ อย่าให้มันน้อยเกินไป อย่าให้มันแบบว่าใหญ่เกินไปจั่งซี้นะครับ มันเฮ็ดให้ต้นยางเนี่ยมันออกบ่สม่ำเสมอ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดยากอยู่เนาะครับ แต่ว่าเฮาก็พยายามดูแล ใส่ปุ๋ยนะครับ ให้มันเร่งๆ เว้าง่ายก็เร่งให้มันทันๆ กันแหน่นะครับ เวลาเฮาได้กรีดแล้วมันจั่งสิได้ปริมาณน้ำยางที่หลายแหน่เนาะ เว้าง่ายคันเฮาสินับต้นจั่งซี้ คันสมมุติว่ามันต้นน้อยต้นใหญ่น่ะ ก็ได้แต่ต้นนะครับ แต่ว่าปริมาณน้ำยางน่ะ มันบ่ได้หลายคือต้นจำนวนยางเนาะ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ของเจ้าของที่แบบว่าผมกรีดยางมานะครับ รู้สึกว่าต้นน้อยน่ะมันให้น้ำยางสู้ต้นใหญ่บ่ได้นะครับ ฉะนั้นก็คือเวลาเฮาปลูกนี่ เฮาก็ควรดูแลให้มันดีๆ ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ คลิปนี้ก็คันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ